ท้องฟ้าสีฟ้ากับดวงอาทิตย์สีเหลืองจะมีอะไรเข้ากันได้ดีกว่านี้อีกเหรอ? ว้าวดูเหมือนเราอยู่ใน challenge สีเหลืองปะทะสีฟ้านะ และอย่างแรกคือ โอ้ไข่สีน้ำเงินดูน่ากินจังอยากรู้จังมันมาจากสัตว์อะไร บางทีอาจจะมีทารกอยู่ในนั้นนะ สงสัยเราต้องรอจนกว่ามันจะฟักตัวขอให้อบอุ่นนะเจ้าตัวเล็ก เอาล่ะต้องทำให้แน่ใจว่ามันจะอุ่นจริงๆขอให้มีความสุขนะ ฉันชอบไข่นี้จังอย่ามายุ่งของฉันสิ โอ้ยต้องทำถึงขนาดนั้นเลย ฮะมีอะไรขยับอยู่ด้วยแฮะ อะไรกันเนี่ย มังกรทารกตัวจิ๋วน่ารักจังเกือบกินเข้าไปแล้ว ลงไปเดินเล่นนะเด็กน้อย เยี่ยมไปเลย ตาฉันแล้ว ฉันก็ได้ไข่นะ ดูน่ากินจังเลย อย่าเอามันไปทำอาหารสิจูลี่ เอากระทะเล็กก็แล้วกันเฮ้ยเอามานะ ฮะ เธอทำให้ฉันหมดสนุกเลยเธอว่าใครทำให้หมดสนุกกันฮะ มังกรไปไหนแล้วอะ เรากำลังลอยอยู่หรือเปล่าแย่แล้วเราลอยอยู่ดูนั่นสิมังกรของฉันฟักแล้ว วู้ฮู้ ดูด้านล่างสิดูมังกรของฉันบินสิ เยี่ยมเลย พร้อมไหม แย่งฉันเปิดเฉยแต่อย่างน้อยนี่ก็เป็นของฉัน หวังว่ามันจะเย็นนะ ดูน่ากินจัง ดื่มเลยนะ อืมหวานเชียว ทีนี้ก็ของเธอ นี่มันพื้นที่ส่วนตัวนะแต่นี่ดูน่ากินจังเลยแฮะ ฉันไม่เคยปฏิเสธน้ำตาลจิ๋วหรอก แพ็กเกจก็ดูดี มาลองกินกันดีกว่า อืมเคี้ยวอร่อยเลยล่ะ นี่ทำให้ฉันรู้สึกมีระดับมากขึ้น ทุกอย่างจะรสชาติดีขึ้นถ้าใส่แก้วนี้ แล้วดูสีสวยๆนั่นสิ เจ้านี่มีพัดลมด้วยนะ มันต้องเสียงดังแบบนั้นเลยเหรอ พอแล้วมั้ง เออ ให้ตายจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรยะ ฮ่ามันเร็วมากเลย เธอรู้เลยไหมฉันนึกอะไรออกแล้ว ดูนี่ ว้าวเธอมี glitter ที่ตัวด้วย หรูหรากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อ่ะ เอาน้ำของฉันไปบ้างไหม ขอบใจ โอเค เอาละนะ ดื่มซะ ว้าว เออ ฉันตื่นเต้นเกินไปหน่อยอ่ะ ขอบใจสำหรับการอาบน้ำฟรีนะ เอาพัดลมโง่ๆไปเลย ฉันก่อนนะ ชาดา ฉันชอบขนมเปรี้ยวๆ เอาไว้ทำอะไรน่ะ ที่หยดนี่ดูเหมือนปากกาเลย อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเชียว ถ้ากินคู่กันมันต้องอร่อยขึ้นแน่ น่ากินใช่ไหมหวังว่ารสชาติจะดีเหมือนหน้าตานะ ต้องใส่ให้ครบทุกชิ้นก่อน เกือบเสร็จแล้ว perfect ฉันว่าพร้อมกินแล้วล่ะ เอาละนะ อืม อร่อยไหม มันจะอร่อยขึ้นถ้ากินเข้าไปอีก ใจเย็นๆไหมเธอ เหลือแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าแฮะ ของดีๆไม่ได้มีอยู่ตลอดไปหรอกนะ ตาเธอแล้ว ว้าวเจ้านี่บอกว่ามีพิษด้วยล่ะ ต้องอันตรายแน่ๆ คิดว่าฉันจะกล้าลองสีเหลืองนี่ไหม ฉันอยากจะลองเสี่ยงดูบ้าง อืม เปรี้ยวไปดาวอังคารเลย ว้าว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครปิดไฟเนี่ย เราอยู่ในเมืองต่างหากแคลร์ เยี่ยม ตอกเข้าไป ฉันมั่นใจว่าฉันทำถูกวิธี เฮ้ย ลองดูเจ้านี่สิ ฉันให้เธอนะ อือโอ้ เหนียวจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ เพชรนี่นา เธอรู้ใช่ไหมว่ามันหมายถึงอะไร เรารวยแล้ว ชีวิตเราดีขึ้นแล้ว เราจะมีอัญมณี เรือยอชและคาเวียร์ให้กินไปตลอด วู้ฮู้นี่มันเจ๋งไปเลย มันเป็นของจริงหรือเปล่านั่น มันเป็นพลาสติกนะจูลี่ ฮะ ฉันว่ามันคือเยลลี่นะ ใช่แล้ว เยลลี่นี่เองล่ะ ให้ตายสิ เอาเลยสิ อู้ เป็น lollipop ที่น่ากินจัง แถมเป็นสีที่ฉันชอบด้วย อืม หวานจัง อ่า มันเป็นของเธอแล้ว แล้วของฉันล่ะ อู้ หัวกะโหลกนั่นเหมือนดีเจเลย ฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันว่าต้องมีอะไรข้างในแน่ๆ ใช่ด้วย สายไหมสมองนี่นา ของโปรด อืม เธอหิวขนาดนั้นเลยเหรอ อืม อร่อยสุดยอด อู้ มีก้อนใหญ่ซ่อนอยู่ นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย เออเหรอ มีอีกไหมนะ แจ๋ว ต้องกินให้เกลี้ยงเลย ชูมือขึ้นมาถ้าคุณพร้อมสำหรับปาร์ตี้แล้ว ได้ยินเธอไหม ชูมือขึ้นสิ เฮ้ย ขนมฉันหายไปไหนแล้วอะเดี๋ยว ขอฉันก่อน ว้าว มีน้ำตาลโรยสีเหลืองเต็มไปหมด แล้วมันเป็นของฉันทั้งหมด ฉันควรลองไหมนะ อืม เหมือนฟรอสติ้งมะนาวหวานๆเลย อร่อยจัง ตาฉันแล้ว ไอศครีมป๊อปนี่ อันนี้มีอะไรพิเศษด้วย เหมือนไอศครีมโคนของจริงเลย มันมีอะไรอยู่ข้างใต้กันนะ ไหนดูสิ รู้แล้วว่าต้องทำไง เขย่าเลยจ้า ต้องแบบนี้สิ สงสัยจังว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ยอดเยี่ยมไปเลย เล็บฉันสวยหรือเปล่า ทำเองเลยนะเนี่ย เกือบสวยเท่าลิปสติกของฉันแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ สงสัยจังว่าทำอะไรได้อีก ว้าว มาร์คน้ำตาลโรยไหมทุกคน ฉันรู้สึกว่ารูขุมขนสะอาดสุดๆเลย แล้วฉันดูเป็นไงบ้าง อิจฉาฉันไหมล่ะ อืม เจ้านี่ทำได้หลายอย่างจัง เออ ฉันกินน้ำตาลมากเกิน ฉันรู้สึกสง่างามสุดๆ แคลร์โถ ให้เธอพักหน่อยก็แล้วกัน คุณชอบสีไหนมากกว่ากันฟ้าหรือเหลือง หรือคุณชอบเอามันมาผสมกันให้ได้สีเขียว ไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหน challenge นี้ก็เยี่ยมไปเลย อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะ ดูวิดีโอเหล่านี้หรือยัง กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆ